วันนี้มาเข้าฉากกับน้องสาวคนสวย น้องหนิงอ่าอันนี้อันนี้หนิงสวย อันนี้หญิงสะบึ้ม <laughs> หัวเราะอะไรพี่นี้ฮะ คนเคยสวยนะ เออ ถาม ถามจริง วันนี้ถ่ายฉากน้องหนิงครับน้องหนิงครับผม นานๆมากันเจอกันทีคิดถึงคิดถึงคนอะไรก็ไม่รู้สวยจังเลย ตกลงเมื่อไหร่ตกลงจะทำเพลงเนี่ย แล้วพี่รออยู่นะเนี่ย เอาไหมเอาไหมอ่ะอ่ะ โอเคไหมหนิงขัดสัญญาพี่นะพี่พี่เสนอที่ประชุมเลยนะ โอเคสตาร์ไม่ใช่ค่ายเพลงเป็นแพลตฟอร์ม น้องหนิงคนสวยของพี่มาแล้วโอเค ขอบคุณน้องหนิงครับ
สวัสดีปีใหม่พี่น้อยนะ
ครับผมยินดีที่ร่วมดีใจมากที่ได้น้องหนิงอยู่ในในงานของพี่
ให้พี่น้อยสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆตลอดปีตลอดไป
ครับ แล้ว หนักเพลงเราจะทำด้วยกันไหม กับ Starlet
ยินดีจ้า
โอเค เดี๋ยว Starlet จะทำกับน้องหนิงกันแหละขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกให้รู้ฉันก็ละอายจะขาดเธอ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก มันทรมานแทบจะขาดใจ บอกฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจ ฉันจะสิ้นสุด
เสียงพี่ติ๊กเสียงพี่ติ๊ก
เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันนั้นโหดร้ายจะมาถึง บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน ถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้หัวใจ แม้สักคน ที่บอกเข้ามา
วิดีโอวิดีโอ
จะว่า
วิดีโอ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  วิดีโอวิดีโอค่ะ
ไม่เคยเจียม ไม้ของเธอ ก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าฉันชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอก รู้ว่าเธอเป็นฉันแล้วทุกสิ่ง มันไม่จริง ที่เธอ จากไป หัวใจเจ็บปวดแค่ไหนไม่มีใครรู้ ไว้อยู่ลึกข้างใน อีกนานไหมอีกเท่าไรถึงจะลืมเธอ